มีการอบรม ครั้งหนึ่งนะ คนเข้าร่วมก็ประมาณสักสี่สิบคน มีช่วงหนึ่งวิทยากรก็ ถามผู้เข้าอบรมว่า ใครบ้างที่กลัวตาย แล้วก็ให้แต่ละคน ถามตัวเองว่า กลัวตายบ้างไหมหรือกลัวตายมากน้อยเพียงใด แล้ววิทยากรก็ให้ แต่ละคนเนี่ย ยืนอยู่ในตำแหน่ง ที่สัมพันธ์กับ ความกลัวตาย เช่น ใครที่ไม่กลัวเลยก็ไปอยู่อีกมุมห้องหนึ่ง ใครที่กลัวตายสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็มายืนอยู่กลางห้อง แล้วใครที่กลัวตายเต็มที่เลยหรือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ยืนอยู่อีกมุมห้องหนึ่ง บอกว่าคนที่ ที่ว่าตัวเองกลัวตายมากๆเนี่ย หลายคนทีเดียวนะก็ไปยืนออกันอยู่ตรง มุมห้องหนึ่ง อีกด้านของห้อง วิทยากรก็ถามว่าทำไม ถึงกลัวตาย บางคนก็บอกห่วงลูก ห่วงลูกก็เลย ยังไม่อยากตายยังกลัวตายอยู่ บางคนก็บอกว่า ห่วงพ่อแม่ พ่อแม่ไม่มีคนดูแล เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลย ยังกลัวตายอยู่ ยังไม่อยาก ทิ้งพ่อแม่ ไม่มีคนหนึ่งที่จริงก็มีอยู่สักสองสามคนนะ บอกว่าที่กลัวตายเพราะว่าตอนนี้มีความสุขมากเลย มีความสุขเพราะว่าลูกก็ น่ารัก เด็กดี ตั้งใจเรียน สามีก็ดี การงานก็ ก้าวหน้ามั่นคง ก็มีความสุขมาก ตอนนี้ เขาเลยกลัวตาย แล้วมันก็น่าคิดนะ ความสุขเนี่ย มันก็สามารถจะเป็นสาเหตุแห่งทุกข์ได้ เพราะความกลัวตายก็เป็นทุกข์ชนิดหนึ่งนะ และที่กลัวตายก็เพราะว่า มีความสุขมากนะกับชีวิตในวันนี้ ในความสุขนี่ก็ถือเป็นสิ่งที่ผู้คนปรารถนาเป็นสิ่งที่ถือว่าดีนะ แต่ว่ามันก็สามารถจะเป็น เหตุ แห่งความทุกข์ได้ คือทำให้กลัวตาย อันนี้ก็เป็น เป็น เหตุผลที่น่าสนใจ ความสุขเนี่ย โดยเฉพาะความสุข เพราะครอบครัวที่ดี เพราะการงานที่ก้าวหน้า มันก็เป็นสิ่งที่ผู้คนปรารถนา แต่ว่า ในแง่นี้มันก็มีโทษนะ เพราะมันเป็นเหตุแห่งความทุกข์ ที่ชื่อว่าความกลัวตาย ผู้หญิงคนนี้เนี่ยเขาบอกว่าเนี่ยเขา ยัง ยังหวงแหนความสุขเนี่ยยังไม่อยากละทิ้งความสุขในวันนี้ เพราะว่าถ้าตายเนี่ยก็คือว่าความสุขทั้งหมดทั้งมวลที่มีตอนนี้มันก็ สูญสลายหายไป เรียกว่ายังเรียกว่ามีความหวงแหนความสุข มันดีเหลือเกินมัน ให้ความสุขที่ดีเหลือเกินก็เลยไม่อยากจะสูญเสียมันไป ไอ้ความตายนี่มันก็ถือว่าเป็น ที่มาแห่งความสูญเสียทั้งมวลนะ มีความสุขเท่าไหร่ก็ต้อง สูญเสียหมด เมื่อ สิ้นลม แต่ว่าสำหรับผู้หญิงคนนี้เนี่ยนะ แค่นึกถึงความตายก็กลัวแล้ว เป็นทุกข์ นี่ขนาดแค่ ความคิดนะ คิดถึงความตายขึ้นมาก็ กลัว บางคนกลัวตายเพราะ กลัวจะไปอบายบางคนกลัวตายเพราะรู้สึกว่า มันจะต้องตามมาด้วยความ ความเจ็บความปวด อันนี้ก็เป็นเรื่องที่เข้าใจได้ หรือว่าเป็นเรื่องที่ใครๆก็ ยอมรับกัน แต่การที่คนเรามีความสุขอย่างยิ่งหรืออย่างล้นพ้นเนี่ยในวันนี้เนี่ย มันก็ สามารถทำให้เราเป็นทุกข์ได้ เพียงแค่นึกถึงความตาย นี่ขนาดแค่นึกนะ แล้วถ้าเกิดความตายมันเป็นจริงล่ะ มันจะทุกข์ สักเพียงใดนะ ทั้งๆที่อาจจะ ตายโดยที่ไม่ได้มีทุกขเวทนาอย่างโรคมะเร็ง นะอย่าง โรคไตวาย หรือว่า โรคโควิดนะ แต่เพียงแค่ พบว่าไอ้ความสุขทั้งหมดทั้งมวลที่มีอยู่มัน กำลังจะหมดไปเนี่ย มันก็ทำให้ คนจำนวนไม่น้อยนี่มีความทุกข์อย่างยิ่ง เมื่อมองในแง่นี้เนี่ยความสุขเนี่ยมันก็ ไม่ใช่เป็นสิ่งที่ ดีเสมอไปนะ มันสามารถจะเป็น ที่มาหรือสาเหตุแห่งความทุกข์ได้ และมันไม่ใช่แค่เฉพาะความสุข จาก ความสุขเพราะลูกความสุขเพราะ ครอบครัวที่อบอุ่นความสุขเพราะงานการที่ดีความสุขอื่นๆก็แล้วแต่ ก็เหมือนกัน อาจจะพูดได้ว่าเนี่ยไอ้ความสุข กับความทุกข์นี่มันแยกจากกันไม่ออกเลยก็ว่าได้ อะไรที่ให้ความสุขกับเรา ก็สามารถจะทำให้เราเป็นทุกข์ได้ อะไรที่ให้ความสุขมากๆล้นพ้นกับเราก็สามารถทำให้เรา ทุกข์แสนสาหัสได้ อันนี้มันเป็นสัจธรรมเลยนะ เรื่องนี้พระเจ้าเนี่ยเคยเคยตรัสนะ มีคราวหนึ่งท่านพระองค์พุทธเจ้าก็สนทนากับเทวดาเทวดาบอกว่า มีโคก็สุขเพราะโคมีลูกก็สุขเพราะลูก พระเจ้าก็ตรัสว่าเนี่ยมีโคก็ทุกข์เพราะโคมีลูกก็ทุกข์เพราะลูก ไม่ได้แปลว่ามีโคไม่มีความสุขนะไม่ได้แปลว่ามีลูกไม่มีความสุขนะ มันก็มีนะ แต่ว่า มันก็พ่วงมาเพราะความทุกข์ ลองดูเถอะนะอะไรที่ให้ความสุขกับเราเนี่ยมันก็สามารถทำให้เราเป็นทุกข์ได้ ไม่ใช่สุขเพราะลูกนะอย่างเดียว บางคนสุขเพราะรถยนต์นะ ได้รถคันใหม่ซุปเปอร์คาร์ก็มีความสุข แต่ถ้าเกิดรถมันเกิดถูกขีดถูกข่วน หรือว่าถูกขโมยไป มันก็ทุกข์ทันทีเลย บางคนมีความสุข เพราะได้เที่ยว นะ ได้ไปเที่ยวที่โน่นที่นี่ ในประเทศต่างประเทศนะ enjoy นะการกินอาหารต่างชาติ ได้เห็นอะไรแปลกๆใหม่ๆ แต่พอถึงวันที่ไปเที่ยวไม่ได้นะ จิตใจมันตกวูบเลยนะเหมือนกับช่วงโควิดเนี่ยหลายคนเป็นทุกข์มาก เพราะว่าไม่ได้เที่ยวเหมือนก่อน หรือยิ่งกว่านั้นคือว่าร่างกายมันเกิดแก่ชรา พอแก่ชรา ทุพพลภาพเนี่ยโอ้โห คนที่เป็นนักเที่ยวนี่ หงอยไปเลยนะ อันนี้ว่าสุขเพราะเที่ยวนะก็ทุกข์เพราะเที่ยวเหมือนกันเมื่อความโอกาสในการเที่ยวมันแปรเปลี่ยนไป บางคนก็มีความสุขเพราะว่ามีคู่ครองที่ดี เมื่อการที่คนเรามีคู่ครองที่ดีเนี่ยนะมันเป็นเหมือนกับถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งเลยนะ โดยเฉพาะถ้าเกิดว่ามีสามีที่ดีเนี่ยนะมันยิ่งกว่าถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งอีก มีความสุขด้วยกันมาห้าสิบปี นะไม่มีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกันเลย สามี ซื่อสัตย์นะเอาอกเอาใจ ภรรยา อยู่กันด้วยความเข้าอกเข้าใจกัน ว่ามัน คงจะ หาความสุขแบบนี้ได้ยากนะสำหรับฆราวาส แล้วก็น่าจะเป็นที่อิจฉาของผู้คนมากมาย เพราะว่าเดี๋ยวนี้เราก็เห็นนะคู่ครอง ทะเลาะเบาะแว้งกันนอกใจกัน นะบางทีก็ไม่พูดกันเลยนอนคนละห้อง แต่ใครที่มีคู่ครองที่ดี นะเอาอกเอาใจกันหรือว่า มีความไว้เนื้อเชื่อใจกันโอ้มันยิ่งกว่า เป็นโชคนะ มันเป็นความสุขอย่างยิ่งเลยสำหรับคนจำนวนไม่น้อย แต่เกิดคนใดคนหนึ่ง ล้มหายตายจากไปเนี่ย ไอ้ความสุขที่มีอยู่นี่มัน แปรสภาพกลายเป็นความทุกข์ทันทีเลยแค่ข้ามคืนเท่านั้นแหละ ชีวิตนี่เคว้งเลย รู้สึกว่างเปล่า ไม่รู้จะอยู่ไปทำไมเลยด้วยซ้ำเนี่ยหลายคนจะมีความรู้สึกแบบนี้ มันไม่รู้จะอยู่ไปทำไมแล้วเพราะว่า คู่ครองคนรักนะ ล้มหายตายจากไป มันตรงข้ามกับตอนที่อยู่ด้วยกันนะตอนที่อยู่ด้วยกันว่ามีความสุขมาก นะเป็นที่อิจฉาของผู้คน อันนี้ก็เช่นเดียวกันนะอะไรที่ให้ความสุขกับเราเนี่ยสุขเพราะคู่ครองก็ทุกข์เพราะคู่ครอง บางทีคู่ครองไม่ได้ล้มหายตายจากอะไรไปแต่ก็แปลเป็นอื่นไป นอกอกนอกใจ หรือบางทีเขา กลายเป็นอัลไซเมอร์นะโรค หรือเป็นโรคซึมเศร้าเนี่ยกลายเป็นคนละคนไปเลย ฝ่ายหนึ่งนี่ที่เคยมีความสุขก็กลายเป็นทุกข์ทันที บางคนก็มีความสุขเพราะงานนะทำงานมีความสุขมาก หรือว่าคนจีนจำนวนไม่น้อยนะว่ามีความสุขการทำงาน ไม่ได้ไม่ไม่รู้จักเสาร์อาทิตย์เลยเพราะไม่รู้จะหยุดไปทำไมเพราะทำงานก็มีความสุขอยู่แล้ว แต่พอถึงวันที่แก่ชรา ทำอะไรไม่ค่อยได้แล้วหรือว่า ป่วยติดเตียงเนี่ย หลายคนนี่ทุกข์ทรมานมากนะไม่ใช่ทุกข์เพราะว่าโรคภัยไข้เจ็บนะแต่ทุกข์เพราะว่า มันไม่ได้ทำงานเหมือนเมื่อก่อน รู้สึกว่าตัวเองนี่ไร้ค่า ชีวิตมัน ว่างเปล่า รู้สึกว่าไม่รู้จะอยู่ไปทำไม เป็นมากเลยนะ นี่ก็เหมือนกันนะ เป็นสุขเพราะงานก็ทุกข์เพราะงานยังไม่นับประเภทว่า ถึงแม้จะไม่เจ็บไม่ป่วยอะไรแต่ว่างานมันล้มเหลวงานมันไม่เป็นดั่งใจ ทุ่มเทไป ให้กับงานแล้วแต่งานมัน ไม่ประสบความสำเร็จอย่างที่ต้องการ ก็เครียดนะ แล้วก็บางทีถึงกับหมดสภาพไปเลย อันนี้ก็เหมือนกันนะสุขเพราะงานก็ทุกข์เพราะงาน อันนี้มันนี่นี่คือสัจธรรมเลยทีเดียว จะจะพูดอีกอย่างก็ได้ว่าความสุขเนี่ย มันมักจะพ่วงมาด้วยความทุกข์ แต่คนมักจะไม่ตระหนักนะว่าความสุขที่มีอยู่หรือความสุขที่แสวงหากันเนี่ยหรือว่าความสุขทางโลกเนี่ย มันพ่วงมากับความทุกข์เสมอไป นี่ยังไม่ได้พูดถึงความสุขจากการกินดื่มเที่ยวเล่นนะซึ่งมัน มันเจอไปด้วยทุกข์อย่างชัดเจน มันทุกข์ตั้งแต่ แสวงหาทุกข์ตั้งแต่การรักษาแล้ว ในความสุขในทางโลกเนี่ยทุกชนิดเลยก็ว่าได้นะ มันพ่วงมา มันมีความทุกข์พ่วงมาด้วย มันเป็นแพ็กเกจเลยนะ แต่คนมักจะไม่ค่อยไม่ค่อยตระหนักเท่าไหร่ ว่า ไอ้สุขที่ตัวเองมี นะมันเจอไปด้วยทุกข์หรือว่ามันพ่วงมา มันมีความทุกข์พ่วงมาด้วย มันเป็นแพ็กเกจ ที่จะเลือกอันใดอันหนึ่งไม่ได้ ที่จริงมันก็เหมือนกับ หัวกับก้อยนะ หัวกับก้อยเนี่ยในเหรียญเนี่ยนะมันก็มาด้วยกัน นะมีหัวแต่ไม่มีก้อยเป็นไปไม่ได้ หรือว่าหน้ามือกับหลังมือเนี่ยมันก็ติดมาด้วยกัน สุขกับทุกข์ก็เป็นอย่างนั้นแหละ แต่พูดอย่างนี้ไม่ได้หมายความว่า เราจะ ถ้ามีความสุขแล้วจะต้องตามมาด้วยความทุกข์เสมอไปนะ บางทีมันก็ไม่ได้อาจจะฟันธงขนาดนั้น เราสามารถจะมีความสุขได้ นะโดยที่ใจไม่ทุกข์ ถ้าเกิดว่า เราไม่หลงเพลินในความสุขนั้น เราตระหนักว่าความสุขที่มีอยู่มันไม่เที่ยง เราตระหนักว่าสิ่งที่เป็นบ่อกเกิดแห่งความสุข มันไม่ยั่งยืน ไม่ว่าจะสุขเพราะงานสุขเพราะเที่ยวสุขเพราะลูกสุขเพราะ คนรัก สิ่งเหล่านี้ล้วนแต่ไม่เที่ยง สามารถจะแปรผัน หรือว่าสูญสลายหายไปได้ และในยามที่เรามีความสุขเนี่ยถ้าหากว่าเราตระหนักถึงความไม่เที่ยงของ ที่มาแห่งความสุข หรือแม้กระทั่งตัวความสุขเองเนี่ย ถึงเวลาที่ สิ่งนั้นมัน เสื่อมสลายหายไป ก็ไม่ทุกข์นะ เหตุแห่งความทุกข์เนี่ยไม่อยู่ที่ ความเสื่อมสลายหายไป จริงๆแล้วเนี่ยแต่มันอยู่ที่ว่ามันอยู่ที่ความไปยึดติด ถือมั่น ในความสุขหรือที่มาแห่งความสุขต่างหาก อนิจจังหรือความไม่แน่นอน ที่ หมายถึง ความเสื่อมสลาย นะ จริงๆเนี่ยมันไม่ได้เป็นเหตุแห่งทุกข์ แต่เหตุแห่งทุกข์ที่แท้จริงเนี่ยมันก็คือความ ยึดติดถือมั่นในใจเรา ที่มีต่อ ความสุขหรือ สิ่งที่ให้ความสุขกับเราต่างหาก นี่ถ้าเกิดว่าเราขณะที่เรามีความสุขไม่ว่าเพราะลูกเพราะครอบครัวเพราะงานงานการก็ตามเราก็ตระหนักว่า สิ่งเหล่านี้มันไม่เที่ยงนะ มันเป็นของชั่วคราวไม่ยั่งยืน มันก็ทำให้เราเนี่ยคลายความยึดมั่นถือมั่น ไม่หลงไหลเพลิดเพลิน พระเจ้าเคยตรัสนะกับพระนันทิยะ แล้วก็พระนันทิยะก็มาเล่าให้ พระองคุลิมานฟังเนี่ย มีประโยคหนึ่งพระเจ้าตรัสว่า ผลแห่งความดีย่อมเป็นพิษแก่ผู้ไม่พิจารณา แล้วหลงไหลยึดติดในสิ่งนั้นจนประมาทมัวเมา ผลแห่งความดีเนี่ยท่านหมายถึงลาภสักการะชื่อเสียง แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ใช่แค่ผลแห่งความดีที่เป็นพิษแก่ผู้ไม่พิจารณานะ ความสุขก็เหมือนกันนะความสุข ก็สามารถจะเป็นพิษแก่ผู้ไม่พิจารณาได้ ความสุขสามารถเป็นพิษแก่ผู้ไม่พิจารณาแล้วหลงไหลยึดติด ในสิ่งนั้นจนประมาทมัวเมา ประมาทมัวเมาคือว่า คิดว่าเนี่ย มันจะสุขไปชั่วนิจนิรันดร์ หรือว่าประมาท ว่า ไอ้สิ่งที่ให้ความสุขกับเราเนี่ยมันจะ อยู่ชั่วฟ้าดินสลาย ไม่ว่าจะเป็นลูกไม่ว่าจะเป็นคู่ครองไม่ว่าจะเป็นงานการทรัพย์สมบัติหรือแม้กระทั่ง ร่างกายสุขภาพ นั้น มีความสุขก็ได้นะมีความสุขโดยไม่ทุกข์ เมื่อ ความตายมาถึง หรือมีความสุข แต่ไม่ทุกข์แม้ว่าจะ ความสูญเสียพลัดพรากจะเกิดขึ้นมันก็ทำได้นะ หากว่าเรา พิจารณาใคร่ครวญ ย้ำเตือนอยู่เสมอว่ามันไม่เที่ยง ในความสุขที่เรามีอยู่ในวันนี้มันเป็นของชั่วคราว อย่าไปยึดติดถือมั่นกับมันมาก เพราะถ้าเรายึดติดถือมั่นกับมันเนี่ยมันก็ เท่ากับว่าเราเตรียมตัว หรือเตรียมใจทุกข์ได้เลย เมื่อ ความ ผันผวนแปรปรวนมาถึง มันก็เหมือนกับการกินปลานะ ปลาที่มีก้างเนี่ย กินปลาที่มีก้างเนี่ยถ้าไม่ระวังเนี่ยก้างปลาก็ตำคอ แต่ถ้ากินอย่างมีสตินะ แม้ปลามันจะมีก้างแต่มันก็ไม่ตำคอก็ได้ สิ่งทั้งหลายทั้งปวงเนี่ย มันให้ความสุขกับเราก็จริงแต่ว่ามันก็เจอไปด้วยทุกข์นะ มันมีทุกข์แฝงอยู่นะ จริงๆเนี่ยมันเป็นตัวทุกข์เลยทีเดียว ว่าโดยย่อขันธ์ทั้งห้าเป็นตัวทุกข์นะ ลูก สามีภรรยางานการทรัพย์สมบัติพวกนี้เนี่ยเป็นสังขาร เป็น ตัวทุกข์ แม้มันจะให้ความสุขกับเราแต่มันก็ เจอไปด้วยทุกข์ อันนี้รวมไปถึงสุขภาพร่างกายด้วย นะ วันที่สุขภาพเราดีโอ้เราก็มีความสุข ใช้ร่างกายในการหาความสุขทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายหรือแม้แต่ทางใจ แต่ว่า สุขเพราะ ร่างกายก็ทุกข์เพราะร่างกายเหมือนกันอันนี้ไม่ต้องอธิบายมากก็รู้อยู่แล้วเดี๋ยวนี้ คนจำนวนไม่น้อยเดี๋ยวพอพอแก่ชราเนี่ยมันทุกข์เพราะร่างกายมากทีเดียว ไม่เหมือนตอนหนุ่มสาวนี่มันสุขเพราะร่างกาย แต่พอแก่ตัวนี่มันทุกข์เพราะร่างกาย แต่ว่าถ้าไม่ยึดติดถือมั่นใน ในสังขารในร่างกาย หรือไม่ยึดติด เพลิดเพลินหลงไหลใน ความสุขเพราะสุขภาพดีเนี่ยถึงเวลาร่างกายมันแก่ชราถึงเวลา สิ่งต่างๆมันเสื่อมไปเราก็ไม่ทุกข์ก็ได้ เพราะเหตุแห่งทุกข์ที่แท้เนี่ยมันอยู่ที่ ความยึดติดถือมั่น ไม่ใช่ อยู่ที่ความผันผวนแปรปรวน หรือว่าความไม่เที่ยงที่เราเรียกว่าอนิจจัง เพราะนั้นเนี่ยเวลาเรามีความสุขเนี่ยก็อย่าลืมนะ อย่ามัวแต่เพลินในความสุขจนลืม ลืมอะไรนะลืมพิจารณาลืมเตือน ใจตัวเองว่าไอ้สุขที่มีอยู่มันไม่เที่ยงนะ ไม่ว่าสุขเพราะสุขภาพสุขเพราะลูกสุขเพราะ สามีภรรยาสุขเพราะ ทรัพย์สมบัติสุขเพราะงานการสุขเพราะชื่อเสียงมันไม่เที่ยงนะ เตือนใจย้ำ กับตัวเองเสมอว่ามันไม่เที่ยงมันไม่แน่ไม่นอน ไอ้เขาไม่เที่ยง หรือว่าการเตือนใจว่าเนี่ย มันไม่แน่นะ อันนี้มันเป็นธรรมะสำคัญทีเดียวนะ หลวงพ่อชาเนี่ยท่าน ท่านไม่ได้สอนอะไรมากนะท่านจะสอนแต่ในเรื่องว่าให้เรื่องว่ามันไม่แน่นะมันไม่แน่นะ มันไม่แน่ก็หมายความว่าไอ้ที่มีอยู่เนี่ยมัน สามารถแปรเปลี่ยนเป็นอื่นได้ ไม่ว่าสิ่งนั้นจะเป็นสุข ก็สามารถจะกลายเป็นทุกข์หรือว่าสิ่งที่เป็นทุกข์ก็สามารถจะกลายเป็นสุขได้ อย่ามัวแต่เพลินในสุขจนลืม เตือนย้ำ ตัวเองอยู่เสมอว่ามันไม่แน่ นะ สิ่งที่มีอยู่ สิ่งที่ให้ความสุขกับเรามันก็จะ แปรเปลี่ยนไปได้ นอกจากหมั่นเตือนใจตัวเองอยู่เสมอแล้วก็ต้องหมั่นฝึกจิตด้วยนะ หมั่นฝึกจิตให้รู้จักปล่อยรู้จักวาง เพราะว่าถ้าเตือนใจ บางทีมันก็เตือนได้ประเดี๋ยวประดาว แล้วมันก็เข้าไปยึดติดถือมั่นใหม่ ฝึกนะฝึกรู้ฝึกปล่อยฝึกวาง ปล่อยวาง สิ่งที่ให้ความสุขกับเราในเวลานี้บ้าง นะ แต่ว่าไอ้การ ปล่อยวาง สิ่งเหล่านี้เนี่ย มันจะยากนะถ้าว่าเราไม่ รู้จัก ฝึกปล่อยฝึกวางสิ่งที่มันเกิดขึ้นในใจเรา อารมณ์ ความคิดที่เกิดขึ้นในใจเนี่ย พวกนี้มันเป็น แม้มันจะเป็นอารมณ์อกุศลนะ แต่มันเป็นแบบฝึกหัดที่ดีมากเลยนะในการ ฝึกนะในการเป็นอุปกรณ์ในการฝึกให้ปล่อยวาง มีความเครียดมีความหงุดหงิดมีความรำคาญใจมีความโกรธ นะ ซึ่งล้วนแต่เป็นอารมณ์ที่เราไม่ชอบ มันเป็น มันเป็นแบบฝึกหัดที่ดีในการปล่อยในการวาง อันที่เรามาเจริญสติมาทำความรู้สึกตัวเนี่ยเพื่อจะมาฝึกปล่อยฝึกวางอารมณ์เหล่านี้ มันมา เพื่อมา มันมาเพื่อให้เราได้เรียนรู้ที่จะปล่อยที่จะ วางมันลง ถ้าเรารู้จักปล่อยวางอารมณ์เหล่านี้ได้ นะอารมณ์ที่เป็นอกุศลเนี่ยต่อไปอารมณ์ที่เป็นกุศลอารมณ์ที่เป็นบวกเช่นความสุขความปิติ นะความเพลิดเพลินแล้วก็ ฉลาดในการปล่อยการวาง เวลากินอาหารอร่อยเวลาฟังเพลงเพราะมันมีความสุข เวลาเที่ยวแล้วมันมีความเบิกบานอ้าว ให้รู้จัก ฝึก ปล่อยฝึกวางบ้าง คือรู้เท่าทันเมื่อมันเกิดขึ้น ถ้าเราเริ่มจากการฝึกปล่อยวางอารมณ์ที่เป็นอกุศลและต่อไปเราก็มาฝึกอารมณ์ที่เป็นกุศล ใครชมเราเราก็เพลิดเพลินแล้วก็วางมันลง ใครตำหนิเราเราไม่พอใจเราก็เห็นความหงุดหงิดแล้วเราก็รู้ทันแล้วก็ปล่อยวาง ต่อไปเนี่ยเราก็จะปล่อยวางสิ่งภายนอกได้ ไม่ว่าจะเป็นคนสัตว์สิ่งของ หน้าตาชื่อเสียง ที่มาพร้อมกับเกียรติยศต่างๆ เมื่อเราฝึกปล่อยฝึกวางได้นะ มันก็ทำให้เรามีความพร้อมในการที่จะรับมือกับความสูญเสียสิ่งที่รักหรือของรักของหวง เวลาเราเวลาสิ่งเหล่านั้นอยู่กับเราเราก็มีความสุขแต่เราไม่เพลิดเพลินหลงไหล แต่พอสิ่งเหล่านั้นสูญสลายหายไปเราก็ไม่ทุกข์ อันนี้เรียกว่า มีความสุขได้โดยไม่ทุกข์เหมือนกับกินปลาแต่ว่า ก้างไม่ตำคอ แต่ทั้งหมดนี้มันต้อง ใส่ใจนะในเวลาที่เรามีความสุขไม่ว่าสุขเพราะสุขภาพดี สุขเพราะมีงานมีการสุขเพราะ มีคนรักแวดล้อม แต่ที่เรามีความสุขเนี่ยนะ ก็อย่าเพลินกับมันนะจนลืมฝึกตน มันเป็นโอกาสสำหรับการฝึกตนฝึกจิตฝึกใจให้รู้จักปล่อยรู้จักวาง เริ่มต้นจากการที่มันพิจารณามันไม่เที่ยงนะมันไม่แน่นอนสิ่งที่มีอยู่วันนี้มันก็จะต้องสูญหายไป อย่าไปอย่าอย่าไปรำคาญอย่าไป มองข้ามนะว่ามันไม่สำคัญ ถ้าเราทำนี้ไปเรื่อยๆฝึกไปสม่ำเสมอเนี่ยถึงเวลา เจอความผันผวนแปรปรวนเราก็จะ รับมือกับมันได้ เราก็จะไม่ทุกข์ หรือว่าทุกข์น้อยนะ แต่คนจำนวนมากเนี่ยพอมีความสุขแล้วมันก็มักจะเพลิดเพลินหลงใหลในความสุข แล้วก็ไม่คิดที่จะฝึกตน บางทีครูบาอาจารย์ก็พูดก็สอนแต่ว่า ไม่อยากจะคิด เพราะว่าฉันมีความสุขอยู่แล้ว คนเวลามีความสุขเนี่ยมันไม่ค่อยสนใจธรรมะนะ มาสนใจธรรมะก็ตอนที่มีความทุกข์แล้ว แต่ถึงตอนนั้นก็อาจจะสายไปเพราะว่า ความทุกข์มัน มันรุมกระหน่ำซ้ำเติมจนกระทั่ง โงหัวไม่ขึ้น นึกถึงธรรมะข้อไหนมันก็เอามาใช้ไม่ได้เพราะว่า ใจมันไม่ไป อันนี้ก็เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกับผู้คนจำนวนมาก นี่เรียกว่าเพราะประมาทประมาท ประมาทมัวเมาในความสุข นั้นตระหนักอยู่เสมอนะว่า เตือนอยู่เสมอว่าความสุขที่เรามีเนี่ยมัน มีความทุกข์พ่วงมาด้วยเสมอมันเป็นแพ็กเกจเดียวกัน เตือนใจตัวเองอยู่เสมอ เลยได้ไม่หลงเพลินในความสุขมาก